เอามาข่าวเศร้าหนึ่งข่าวแล้วกันนะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้กำกับนะครับเรื่อง Still Alice นะครับล่าสุดได้เสียชีวิตลงแล้วครับ
Glatzer, who created
ผู้กำกับคนนี้นะครับมีชื่อว่าริชาร์ด
battle
เกลเซอร์นั่นเองเป็นหนึ่งในสองผู้กำกับนะครับในหนังดราม่าสุดเข้มข้น
ALS Still Alice with his husband,
เรื่อง Still Alice นะครับที่ผลักดันให้จูเลียนโมนะ
has died.
ครับคว้ารางวัลออสการ์ตัว
He was believed to be 62.
แรกมาครองได้สำเร็จจากการ
He died less than 3 weeks after Moore won the Best Actress Oscar on February 22nd for her performance as a woman with Alzheimer's who comes unraveled.
สวมบทบาทเป็นหญิงวัยกลางคนที่ป่วยเป็น โรคอัลไซเมอร์ครับ เขาได้เสียชีวิตลงนะครับด้วยอาการแทรกซ้อนจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับหรือว่า ALS
2 days
ในวัย
ceremony,
63 ปีครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหลังจากต่อสู้กับโรคนี้มาตั้งแต่ปี 2011 ครับ
hospital.
ริชาร์ด เกลเซอร์นะครับเริ่มทำโปรเจกต์หนังเรื่อง Still Alice ครับกับ Watch Westmoreland นะครับที่เป็นผู้กำกับและเป็นคนรักในชีวิตจริงของเขานะครับมาตั้งแต่เริ่มป่วยครับขอโทษครับเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในช่วงแรกๆนะครับในระหว่างการกำกับภาพยนตร์เรื่อง Still Alice นั้นนะครับริชาร์ดเองสื่อสารกับทีมงานครับด้วยการใช้แอปบน iPad นะครับที่มีชื่อว่า Text to Speech ครับโดยช่วงหลังนะครับอาการของเขาแย่ลงเรื่อยๆขนาดที่ขยับได้แค่หัวนิ้วมือเท่านั้นเองนะครับแต่เขาก็ยังเดินสายโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Still Alice อย่างไม่ย่อท้อครับ ริชาร์ด เกลเซอร์นะครับเป็นชาวนิวยอร์กเนี่ยแหละครับกำเนิดขึ้นมาแล้วก็จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกนะครับที่คณะอักษรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียครับแต่ด้วยความที่หลงไหลในมนต์เสน่ห์ของภาพยนตร์นะครับทำให้ริชาร์ดผันตัวเองมาเป็นคนทำหนังครับโดยริชาร์ดนะครับได้ผ่านการทำรายการโทรทัศน์มาแล้วหลายรายการนะฮะไม่ว่าจะเป็น Road Rules นะฮะ Divorce Court นะครับรวมถึง America's Next Top Model อีกด้วยนอกจากนี้เกลเซอร์นะครับและ Watch Molan นะครับยังเคยคว้ารางวัล Grand Jury Prize มาจากเทศกาลหนัง Sundance มาแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Queen Z.A. Nara ครับในปี 2006 ครับ
Battled the debilitating effects of ALS as he wrote and directed the Julianne Moore film Still Alice with his husband.
โอ้สุดยอดมากๆ แต่คิดว่าอย่างน้อยรางวัลที่จูเลียนมัวร์ได้เนี่ยน่าจะทำให้เขาแบบเฮ้ย
ครับ ครับผม
happy ก่อนที่จะแบบเสียชีวิตเนาะ
ถูกต้องแล้วครับ
ถ้ายังจำกันได้ก็คือโรคที่ต้องมาแบบ Ice Bucket Challenge กันเนี่ยแหละ
ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากับ
เนาะ
ไฮโซ Happening ครับ